สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้าพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะจ้าเนาะวันนี้สไตล์เอื้อยหล้าสิพามากินมาม่าเผ็ดจ้ะเผ็ดๆแบบ หืม มาม่าเกาหลีเผ็ดจ้ะพี่น้อง รอบนี้เอาเผ็ดๆเลยจ้ะ ลองเบิ่งว่าสไตล์เอื้อยหล้าสิกินได้บ่จ้ะพี่น้อง ว่าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะกินเลยจ้ะ ไอ้ไอ้พี่น้องเอ้ยสไตล์เอื้อยหล้าบ่ทันได้ไปตอบคอมเมนต์หรือว่าอันบ่ทันได้ไป หาหรือว่าจังใดอะก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสไตล์เอื้อยหล้าเฮ็ดทั้งงานเว้นคืนเนาะพี่น้องเนาะช่วงปีใหม่งานมันหลายเนาะพี่น้องเนาะก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งหลายเด้อจ้ะเด้อ ที่บ่ทันได้ไปแต่ว่าไปเบิ่งอยู่เด้พี่น้องบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์เพราะว่าสไตล์เอื้อยหล้ากะ งานหลายเนาะพี่น้องแบบแบบๆนะพี่น้องเนาะ เข้าใจสไตล์เอื้อยหล้าเด้อจ้ะเด้อ เอขอบคุณค่ะ มาจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมากินเลยจ้าพี่น้อง ยำแบบอันมาม่าเผ็ดเกาหลีเนี่ยเบิ่ง สไตล์เอื้อยหล้าสิกินได้บ่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้า ขออนุญาตใส่มือเลยจ้าพี่น้อง อืม อืม มาเด้อพี่น้อง มุมหลังบ้านเย็นๆพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยมีลมมันแดด หอมจ้ะ ผักแก้มก็มีหอมแหละพี่น้อง อืม มุมหลังบ้าน แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง อื้อ ใส่ผักสลัดแกมเนาะพี่น้องเนาะ ข้างหลังกะ เอาเบิดต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แซ่บ ว่าสิเอาสองห่ออันบ่ไหวพี่น้องเอาห่อเดียว สลัดแก้ม สลัดหัว สไตล์เวลามา อืม บ้านเมืองไทยใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยทั้งทุกข์ทั้งยาก บ่ได้มาสบายคือซุมื้อเด้พี่น้องเอ้ย มาแบบ หนีเขาเมืองเขาเนาะแต่ก่อนนะ แต่ช่วงนี้สบายแล้ว สไตล์เวลาเฮ็ดบัตรเรียบร้อยแล้วสไตล์เวลา มีครบทุกอย่างแล้วพี่น้อง อ่ะ คำใหญ่ๆมาใหม่ๆกะ บ่ทัน หูอิหยัง บ้านสไตล์เออลาเนาะเอิ้นผักขาเนาะ ลูกพี่ก็ให้ไปซื้อผักขา สไตล์เออลา ไทยเขาเรียกเสอมเนาะเขาเอิ้นเสอม สไตล์เออลากะ ย่างไปตลาด ว่า อิหยังเนาะอัน ผักชะอมแหม บ่ฮู้ ย่างไปย่างมาก็บ่กล้าแหล้วแต่กี้เนาะบ้านนอกเขากรุงเนาะพี่น้องเนาะ อืมกินไปกินมาก็เบิดก่อน มาม่าข่อยเบิดแล้วพี่น้อง ว้า เกลี้ยงตับด้วยพี่น้องแซ่บอีหลีว่ะ เผ็ดอยู่ก็แซ่บ อืม บ่เหลือหอดผักเนาะพี่น้องเนาะกินเบิด มื้อหลังเหลือสิเล่าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ให้คลิปได้ อืม อันนี้ก่อนจังสิเล่า เรื่องมาเมืองไทยไปไหมไตเออล่ะ ลำบากแบบ สุดยอดอะแล้วก็สิเล่าเรื่องชีวิต ให้ฟังดอกพี่น้อง ชีวิตเวลาเนี่ยมันรันทดอีดีเด้กว่าสิมาถึงจุดนี้พี่น้องเอ้ยหลายเรื่องหลายราวดอกสิเว้าสู่ฟังดอก อืม ขอยเผ็ดจะปากข่อยแดงพี่น้อง <laughs> เบิดแล้วพี่น้องแซ่บ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยจ้ะพี่น้องที่เป็นจะเป็นสำคัญ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อโอ้ผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง เว้าบ่ค่อยคล่องปานใดเนาะอืม เดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อว่าลำบากส่ำใดพี่น้องเอ้ยมาอยู่เมืองไทยเนาะ แค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อัน <laughs> มาม่าข่อยก็เบิดละทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ